ว้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักนะคะ ช่อง Vivi มีแต่ทำแต่กับข้าวเนาะวันนี้ไปตกปลามา จะมาทำปลาส้ม นะคะ เทคนิคคนอีสานบ้านเราเนาะ ทำปลาร้าแล้วก็ทำปลาส้ม ปลาส้มนี้ก็ นี่เตรียมถ้วยแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาปลาไปทำ ไปแหวะท้องออกก่อน ไปแหวะท้องออกล้างให้สะอาดนะคะ ไปล้างปลาให้สะอาดไปแหวะท้องตรงท้องเขาเนี่ย แล้วก็ เทคนิคในการเราก็ต้อง ล้างให้สะอาดสัก 3-4 น้ำเนี่ยเตรียมถ้วยใหญ่ๆจะแช่น้ำซาวข้าวน้ำข้าวมาแหมแล้วก็จะมีกระเทียมส่วนผสมมีกระเทียม นะคะ เกลือ ข้าวนะคะ ง่ายๆอย่างนี้นะคะ ก็จะหมักแต่ต้องหมัก นะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาข้าวยัดใส่ท้องดูสิ ท้องเขาอ้วนเอาข้าวยัดใส่ท้องแล้วก็ หมักน้ำซาวข้าวเอาไว้นะคะถ้วย เดี๋ยวเตรียมแล้ว ข้าวยัดใส่ท้องให้ท้องเขานึ่งข้าวสวยก็ได้ นะคะ วิธีทำปลาส้มนะคะ ง่ายก็จะแช่เอาไว้ในน้ำซาวข้าวนะคะ ไปทำปลาส้มกัน ไปทำปลาส้มเลยค่ะ วันนี้มีเวลา <laughs> วันนี้วันหยุด Vivi ไปตกปลามาจากไหนวะซันเอาหรือว่าจะนึ่งก็ได้แล้วแต่บางคนถ้าบ้านเราก็จะปิ้ง มาได้มาปิ้งปลา ปิ้งปลาหรือว่าจะทำนะคะ มาทำปลาส้มนี้มันจะอร่อยมากมันจะ ปลาส้มนี้คือเราต้องหมัก นะคะหมักไว้เป็น1 อาทิตย์หนึ่งมันก็จะเปรี้ยวนะคะเพื่อนนะคะ ไปเลยไปทำกันเลยค่ะ